สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องของดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับช่วงนี้ต้องขอเวลาหน่อยผมงานเยอะมากจริงๆ <laughs> ทำคลิปได้น้อยนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยทำให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คิวงานสอนทั้งงานว่าความงานสอนงานฮวงจุ้ยเต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ทำคลิปน้อยไปนิดนึงเอาละไม่เสียเวลาดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะฮะดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวเดือนนี้พระศุกร์ก็มีย้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรามาว่ากันดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนนั่นคือพระเสาร์พระราหูและดาวพฤหัสพระเสาร์เนี่ยนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับโคจรเข้าไปในเรือนบุตตะ ตำแหน่งนี้เนี่ยนะเป็นพินทุบาทนะเสาเนี่ยนะครับ รวิภุมมะโสลาเนี่ยปัญจกลัคนาโอเคนะเนี่ยเป็นพินทุบาท เสาอยู่แบบนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของ รถลายังคงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะมีการก่อสร้างต่อเติมเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะซื้อนะครับเอาเป็นว่าถ้าจะต่อถ้าเป็นไปได้ มันเลี่ยงไม่ได้นะครับ ให้ต่อเติมแก้ไขจะดีกว่านะครับเหมือนกับเป็นการซ่อมแซมนะซ่อมแซมส่วนที่พังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขดวงชะตาแต่ถ้าคิดจะซื้อใหม่ ช่วงเวลานี้อย่าเพิ่งรีบนะรอเสียหน่อยจริงๆจังหวะดวงหน้าซื้อบ้านหน้าซื้อรถเนี่ยมัน 2-3 ปีที่แล้วอ่ะติดกันเลยนะครับแล้วพอไม่ได้ทำเนี่ยแล้วถ้ามาทำช่วงนี้มันก็เสียดายเวลาเนาะนะครับต่อไปนะครับดาวที่หยุดนิ่งอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระราหูเลข8ดาวพระราหูคือดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้าไปเรือนอรินะครับ ปุตตะเข้าอริเนี่ยก็อาจจะมีลูกน้องบริวารมีปัญหากับเราซะหน่อยนะครับก็ทำใจร่มๆเอาไว้ใคร ไม่ดีมันไม่สามารถที่จะ อะไรนะจันลงใจให้มันดีขึ้นได้อย่างเงี้ยปรับปรุงไม่ได้อย่างเงี้ย ก็หาวิธีครับก็ต้องตัดปัญหาไว้นะก็ว่ากันไปต่อไปนะครับดาวพระพฤหัสเลข5ดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจริญสาชาและเป็นดาวเจริญอริโคจรเข้ามาเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลมีตำแหน่งเป็นราชาโชคเอาจังหวะนี้ค่อนข้างดีอุปสรรคปัญหาอะไรเนี้ยแก้ไขได้ดวงปัญญาความคิดสติความรู้ ใช้งานได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลเรื่องปัญหาของดาวพระเสาร์หรือดาวพระราหูเลยพระฤหัสตัวนี้คุมกระดานดีเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ด้วยความรู้สติปัญญาของเรานี่แหละนะครับเดือนนี้มีดาวย้ายค่อนข้างเยอะว่ากันไปทีละดวงเอาดวงแรกก่อน วันที่1พฤศจิกายน1พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระอาทิตย์โทษทีดาวพระพุธเลข4ย้ายดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนกดุมภะ มีโอกาสใช้จ่ายเงินซะหน่อย นะครับมีโอกาสใช้จ่ายเงินซะหน่อยนะเอานะ แนะนำนะถ้าจะต้องเป็นการใช้เงินเนี่ย เรารู้ก่อนเราก็วางแผนใช้เลยใช้ไปเพื่อหน้าตาใช้ไปเพื่อดูแลบุคลิกภาพตัวเองใช้ไปเพื่อส่งเสริมความภูมิฐานบุคลิกที่ดีของตัวเราแบบนี้เป็นการแก้ไขดวงชะตาไปได้ดีนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่3พฤศจิกายน3พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระศุกร์เลข6ย้ายดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีตุลแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยโคจรเข้าอยู่ในเรือนวินาศแล้วมาระวังการเจ็บป่วยของตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเป็นนิดด้วย <laughs> อย่าไปมีเรื่องกับใครนะช่วงนี้ดูตัวเองกำลังของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่4พฤศจิกายน4พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระเกตเลข9ย้ายพระเกตเลข9จะย้ายเข้าอยู่ในเรือนมรณะไปร่วมมฤตยูโอ้ยช่วงเวลานี้เนี่ยนะ สัมผัสของเราดีนะ สัมผัสที่6อ่ะ <laughs> ไปร่วมมฤตยูก็แนะนำชาวลัคนาราศีตุลนะช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับก็ไหว้พระทำบุญนะครับให้มากๆเชิญพระนิมนต์เนี่ยนิมนต์พระอะไรอย่างเงี้ยมาทำพิธีที่บ้านที่อยู่อาศัยหรือตัวเราเองจะไปทำที่ไหนก็ได้แต่ว่าเน้นพุทธคุณซะหน่อยนะเน้นพุทธศาสนานะครับใครจะไปเข้าพิธีปรัมปราอะไรพวกเนี้ยก็ดูให้ดีกันละกันว่ามันเหมาะสมกับเราไหมเหมาะสมกับดวงเราหรือเปล่าที่เราจะไปเข้าพิธีเหล่านั้นบางทีมันไม่ใช่ส่งผมสักพักหนึ่งก็มีเรื่องก็มีนะครับ พระเกศมฤตยูอยู่นี้แก้ไขด้วยวิธีไหนได้อีกไปเรียนก็ได้นะเรียนโหราศาสตร์เรียนวิชาพวกการพยากรณ์ทั้งหลายเรียนฮวงจุ้ยโง่เฮงลายมือเงี้ยไปเรียนเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแล้วก็น่าเรียนจริงๆนะครับหรือก็ ไปดูเองก็ได้อะเอาตัวเราไปนั่งดูนะครับว่าดวงชะตาเราเป็นยังไงหรือเชิญสินแสมาปรับฮวงจุ้ยที่บ้านเอาก็ได้ใช้พระเกศได้ใช้มฤตยูเหมือนกันนะครับได้ใช้มันซะหน่อย กำลังดาวพวกนี้เนี่ยมันมีแรงของมันอยู่ นะครับถ้าเราไม่ใช้อะไรเลยมันก็เหมือนกับไขมันน่ะ มันเหมือนกับกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีมากๆไปมันก็ไม่ดีมันอ้วนมันก็สร้างโรคสร้างภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเราก็ต้องใช้ให้ถูกวิธี เวลามันส่งผล มันก็ส่งผลที่ดีกับตัวเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ใช้นะจะไปเรียนไปดูหรือเชิญเขามาดูบ้านอะไรเงี้ยก็ใช้ไปนะครับจะดีกว่าต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่15พฤศจิกายน15พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระอังคารเลข3ย้ายดาวพระอังคารเนี่ยนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีโคจรเข้าไปในเรือนกระดุมพระจังหวะนี้เป็นเกษตรชาวลัคนาราศีตุลนี่โคตรดีเลยนะเรื่องเงิน นะครับคู่ค้าคู่สัญญาจะมาก็ช่วงนี้ได้เจอคมที่ถูกใจก็โอกาสช่วงเวลานี้นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นใครยังโสดอยู่มองหาอยู่เล็งกันให้ดีๆช่วงเวลานี้มีโอกาสได้เจอคนถูกใจจริงๆนะครับ เรื่องเงินก็ค่อนข้างดีด้วยบอกเลยเพราะว่ากระดุมพระนี่เป็นเกษตร ต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่17พฤศจิกายน17พฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์เลข1ย้ายพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะโคจรไม่อยู่เลยกระดุมพระโอ้โห กระดุมพระก็เกษตรอาทิตย์ยังดาวลาภเนี่ยยังมาอยู่ในการเงินอีกแหมชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีโอกาสนะครับ อะไรที่ก็ต่างๆที่เข้ามาจะมีปัญหาหรือจะเป็นโอกาสช่วงเวลานี้สร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้ได้ทั้งนั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะฉะนั้น ไม่ แนะนำให้ดูดวงดูฮวงจุ้ยกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นะครับเดินไปตามดาวมฤตยูกับพระเกศซะหน่อยสุดท้ายละดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่24พฤศจิกา24พฤศจิกาดาวพระพุธเลข4ย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสัจชะตำแหน่งนี้มีตำแหน่งเป็นประ นะครับ เอาหน้าพระพุธเป็นปักไม่ได้เสียหลายบอกเลยเพราะว่าพระพุธเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับ มันไม่ได้ทำให้เรา เสียหายหรือไม่ได้ทำให้เราแย่แล้วก็ไม่ได้ทำให้ตำแหน่งศาสตร์ช้าเนี่ยต้องเดือดร้อนนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะสื่อสารกับสังคมน้อยลงก็เท่านั้นเองพูดน้อยลงทำอะไรน้อยลงนะครับแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดียังคนเราเวลามันพูดน้อยอย่างเงี้ยมันหาความสงบได้นะพูดน้อยฟังเยอะมันหาความสงบได้แต่ฟังก็ต้องเลือกฟังนะ <laughs> ไม่ใช่ฟังไม่เลือกนี่ก็ไม่โอเคสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับโอเคนะครับก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Hora BANG ที่ผมทำขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวจะมีช่องฮวงจุ้ยใหม่ขึ้นมาด้วยอีกทีหนึ่งจะเป็นอีกช่อง YouTube หนึ่งเลยเอาไว้เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบในภายหลังสำหรับในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามหรือกด Follow ไว้สำหรับท่านที่ติดตามทาง Facebook Fanpage นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ